สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันที่ 13 กันยายนนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ ราคาทองคำระหว่างวันเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 1,908 ดอลลาร์ถึง 1,925 ดอลลาร์ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 104.044 ถึง 104.537 จุด ด้านเงินบาทเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 35.470 ถึง 35.706 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ ท่ามกลางการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ จากแนวโน้มการเติบโตที่ดีของเศรษฐกิจสหรัฐ รวมถึงแนวโน้มการดำเนินนโยบายการเงินที่เข้มงวด และยาวนานของธนาคารกลางสหรัฐเฟด ด้านอังกฤษเปิดเผยข้อมูลอัตราว่างงานเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมปรับตัวขึ้นสู่ระดับ 4.3% สูงสุดนับตั้งแต่เดือนกันยายนปี 2021 บ่งชี้ถึงภาวะตลาดแรงงานที่อ่อนแอขณะที่รายได้เฉลี่ยที่รวมโบนัสเพิ่มขึ้นมากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์และเป็นระดับสูงสุดในรอบ 2 ปี ซึ่งกดดันให้ธนาคารกลางอังกฤษ BOE ยังคงมีความจำเป็นต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปแม้เศรษฐกิจจะมีความเปราะบางก็ตามเพิ่มมุมมองเชิงลบต่อเศรษฐกิจอังกฤษกดดันค่าเงินปอนด์ร่วงลงด้านสหภาพยุโรปเผยดัชนีความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจเดือนกันยายนออกมาย่ำแย่กว่าคาดการณ์กดดันเงินยูโรร่วงลงหนุนดอลลาร์ในฐานะสกุลเงินปลอดภัยเพิ่มขึ้นขณะที่นักลงทุนนะคะต่างจับตาการเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคเพื่อประเมินแนวโน้มการดำเนินนโยบายการเงินของเฟดแนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 1,910 ดอลลาร์และ 1,900 ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,890 ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 1,930 ดอลลาร์และ 1,945 ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 1,955 ดอลลาร์การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ 13 กันยายน ปี 2566 อ้างอิงราคาของวันที่ 12 นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำเพียงครั้งเดียวทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 32,250 บาทขายออก 32,350 บาททองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 31,669 บาท 24 สตางค์ขายออก 32,850 บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมนะคะของวันที่ 12 ราคาคงที่แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ